คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับ ที่ 15 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิด คำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือน พฤษภาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 5 นะครับ ครั้งที่ 1 1 2 3 4 5นะครับปกติ 6 ครั้งนะครับวันที่1นะครับตรงกับวันแรงงานไม่ออกนะครับ ก็จะเป็น 5 ครั้งปกติจะ 6 ครั้ง 5 ครั้งนะครับเราเข้า4นะครับพลาด1นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับ4งวดพลาด1นะครับงวดที่ล่าสุดพลาดนะครับเข้าแต่ชุดวินในตารางนะครับแอดคิมไม่ได้เอาชุดวินนะครับไปจับเอา1นะครับจับได้1นะครับก็ นะครับ สำหรับนะครับผม งวดประจำนะครับวันที่ 11นะครับ11ตรงกับวันศุกร์นะครับแนวทางข้อสอบออกที่634077นะครับบางที่ก็เอา63เกณฑ์ล่างบางที่ก็34นะครับบางที่ก็40นะครับสำหรับ0.7บนด้วยกันนะครับสำหรับงวด ประจำนะครับวันที่11พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับ บางท่านก็ได้นะครับ63นะครับของมังกรทองบางท่านก็ได้34บางท่านก็ได้40นะครับสำหรับสูตรชุดวินเข้านะครับมังกรทองเต็มๆนะครับสำหรับงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับแอดก็จะนำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับคือสูตรตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับเรียกออกวันไหนแอดก็คำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ออกวันอังคารนะครับก็คำนวณวันอังคารนะครับ แอดมินก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมมานะครับ 04 บางที่เอา 40 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่เอา 63 เกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็เอา 43 ก็ถือว่าผ่านเลข 7 ก็มาเลข 4 ก็มาเลข 6 ก็มาเลข 3 ก็มานะครับถ้าออก 407 นี่จะแตก 3 ตัวนะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข 9 เลข 5 เลข 7 เลข 4 เลข 6 0 กับ 2 คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถประกบคู่นะครับประกบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับเลข 0 แล้วก็เลข 2 นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับสำหรับชุดวินนะครับแอดก็จะคัดให้นะครับสำหรับ 6 ตัวนะครับจะใช้สูตรมังกรทองนะครับก็จะมีเลข 0 เลข 4 เลข 6 เลข 5 เลข 9 แล้วก็เลข 7 นะครับ046 นะครับ597 นะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับพี่น้องที่จะจับคู่จับวินนะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดเน้น ชอบรูดก็รูดนะครับชอบวิ่งก็วิ่งนะครับอยู่ที่ 7 สายวิ่งสายรูดรูด7นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสูตรมันบวกออกมาได้นะครับแอดก็จะเจาะให้เม็ดเดียวนะครับเจาะแค่3คู่นะครับก็จะมี07 07ไปเขียน03 07นะครับไปกลับนะครับแล้วก็73โอ้74นะสายตาแอดคิม74แล้วก็79นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่น7นะครับผมก็จะคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับหรือที่น้องจะเป็น70 74 76 75 79ก็ได้นะครับก็จะคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ7นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับอย่าลืมชุดรองนะรองอยู่ที่6นะครับจะมี06 64แล้วก็67นะครับจะคัดประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองของเรานะครับอย่าลืมชุดรองนะครับเมื่อเดียวบางทีมันหลุดมันก็หลุดเลยนะครับอย่าลืมชุดรองนะครับคัดให้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืม06แล้วก็67นะครับประมาณนี้นะครับก็คือเด่น7เม็ดเดียวนะครับรอง6นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมบางทีก็เข้าทั้ง3นะครับบางทีก็เข้า1ตัวนะครับบางทีก็เข้า2ตัวนะครับตัวสุดท้ายนะครับแอดจะรองให้อยู่ที่0นะครับสำหรับ0นะครับก็จะมีนะครับเด่นๆนะครับเน้นอันนี้รองนะครับ0นะครับก็จะมี01 04 05 นะครับคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น0นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ6กับ7ก็คือ0นะครับจะลองให้ประมาณนี้ เจาะให้นะครับก็ระวังอยู่ที่01แล้วก็05นะครับตามนี้นะครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะออกมาให้หรือว่าคัดออกมาให้นะครับก็สามารถ จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขชุดวินในตารางนะครับสามารถประกบคู่ประกบวินได้นะครับสำหรับสูตรเจาะ4ตัว3ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ60 07นะครับก็จะเป็น64 67 10 05 3407นะครับสำหรับแนวทางนะครับสูตรเจาะ3ตัว4ตัวนะครับก็คัดออกมาได้ประมาณนี้สำหรับเบิ้ลก็จะกันให้นะระวัง77 66แล้วก็00นะครับคัดให้ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่15พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2566สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็ลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรแนวทางเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างนะครับชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์กันเข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ